เป็นไรอ่ะอกหักเหรอ
บ้าเรามีแฟนที่ไหนล่ะ
แล้วเป็นไรอ่ะ บ้านก็รวย เรียนก็เก่ง ยังจะมีอะไรให้ต้องเครียดอีก
คือพ่อกับแม่เราทะเลาะกันทุกวันเลยอ่ะเขาบอกจะเลิกกันเรากลัวพ่อกับแม่ทิ้งเราอ่ะ
คิดมากไปป่ะ ลองไปปรึกษาครูสายดูมะเผื่อเขาจะช่วยอะไรได้ เราไม่อยากเห็นเธอเป็นแบบนี้เลยอ่ะ เราเป็นห่วง
อืมลองดูก็ได้
ครูสายขออนุญาตค่ะ
จ้า มีอะไร อ่ะนั่งก่อน อ่ะนักเรียน วันนี้มาหาครูมีอะไรคะ
คือว่ารัชดาค่ะเขามีเรื่องจะปรึกษา
มีเรื่องอะไรกันจ๊ะ
คือว่าพ่อกับแม่รัชดาเนี่ยทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไร
ตกลงเป็นเรื่องของใครจ๊ะ
ก็หนูเห็นเขา
ของหนูหรือของรัชดา
เงียบๆอะค่ะ
อืมคือว่า
เนี่ยมันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยโทรไปทำไมไม่รับสาย
พูดมากน่ารำคาญ
ทำไมล่ะพูดแค่นี้ทำไปรำคาญ
พูดมากอย่างเงี้ยถึงไม่อยากจะกลับบ้าน
ทำไมล่ะ
เบื่อเบื่อจะแย่อยู่แล้ว
เออถ้าเบื่อก็เลิกกันไปเลย
รัชดา พ่อแม่เขาทะเลาะกันน่ะเดี๋ยวเขาก็ดีกัน ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่เขาไม่รักลูกนะคะ เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวครูเนี่ยจะไปที่ศาลหลักเมืองนะคะ เราไปไหว้ศาลหลักเมืองกันเพื่อให้สบายใจดีไหมคะ
หนูขอไปด้วยนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะครูสาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาไหว้พาเด็กๆมาไหว้ศาลหลักเมืองเหรอคะ
ใช่ค่ะจะมาดูเด็กเขาทำฝึกอาชีพด้วยค่ะร้อยพวงมาลัยทำบายศรีแล้วก็จะพาเด็กสองคนเนี่ยเขามาไหว้เขาไม่สบายใจค่ะ
ไม่สบายใจเหรอคะ
ค่ะ
งั้นเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ได้ค่
ค่ะ ดีเลยนะคะที่พาเด็กๆมากราบสักการะศาลหลักเมือง อำเภอหนองเสือ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าประวัติของศาลหลักเมืองอำเภอหนองเสือเนี่ยมีว่าอย่างไรบ้าง
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะ ประวัติของศาลหลักเมืองอำเภอหนองเสือของเราเนี่ย ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดปทุมธานีนะคะ โดยท่านผู้ว่าท่านมีดำริอยากจะให้สร้างศาลหลักเมืองประจำอำเภอต่างๆ ทั้ง4ทิศของจังหวัดปทุมธานีของเราเนี่ยเป็นทางทิศเหนือ โดยทางท่านผู้ว่าเนี่ยได้ไม้ชัยพฤกษ์มาจากกรมศิลปากร เพื่อที่จะสร้างศาลหลักเมืองประจำจังหวัดปทุมธานี โดยแบ่งทั้ง4ทิศเป็นทิศเหนือคืออำเภอหนองเสือของเรานะคะ ส่วนทางทิศใต้เนี่ยเป็นอำเภอลำลูกกา ทิศตะวันออกเป็นของธัญบุรีหรือรังสิตที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ทางทิศตะวันตกก็จะเป็นศาลหลักเมืองของลาดหลุมแก้วนะคะ ศาลหลักเมืองของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นจังหวัดปทุมธานี ก็เลยจะศาลจะมีลักษณะของหัวเสาสร้างจากเป็นทำเป็นรูปดอกบัวแก้วที่สวยงาม ฐานสร้างเป็นรูปดอกบัวเพื่อรองรับ และอาคารสถานที่ศาลาที่ประดิษฐาน เราก็ได้แบบมาจากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในกรุงเทพนะคะ
อืม
โดยเปิดทั้ง4ด้านเป็นแบบโปร่ง
ค่ะ
ประชาชนในอำเภอหนองเสือกราบไหว้มาตั้งแต่ปี 2530 ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือกันมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ทุกวันที่ 3 ธันวาคมจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์และกราบไหว้บวงสรวงศาลหลักเมือง ซึ่งปัจจุบันนี้ศาลหลักเมืองอำเภอหนองเสือของเราถือเป็นงานประจำปี เป็นงานประเพณีประจำอำเภอหนองเสือด้วยนะคะคุณครู
ค่ะค่ะ
เด็กๆจะได้รู้ประวัติ และเดี๋ยวเรามาไหว้พระร่วมกันดีไหมคะเด็กๆจะได้สบายใจ
ค่ะ ค่ะ
ครู
ค่ะ
ดีค่ะ
สายค่ะครูสายค่ะพวกหนูร้อยพวงมาลัยกันเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวพวกหนูเอาพวงมาลัยมาให้ค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะดีจังดีจัง อ่ะ เดี๋ยว อ่ะคนละพวงนะจ๊ะ อ่ะอธิษฐานเลย
อ่ะนะคะพับอย่างนี้นะคะ ค่อยๆม้วนนะคะลูกม้วนนะคะม้วน นะคะ โอเคได้ยัง
เป็นยังไงบ้างคะครูแต่เด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะเด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยแล้วก็เนี่ยร้อยขายได้เลยนะคะ
เก่งจังเลยเนี่ยคนนี้ก็เก่งนะเนี่ย
แม็กเลยค่ะแม็กนะคะ แม็กค่ะ
ไหนครูสายขอลองบ้างสิ
ค่ะ ค่ะ ดึงนิดนึงโอเค หมุนหมุน อันนี้นะคะค่อยๆรอเอานิ้วดันนิ้วดันลงไปด้วยอันนี้
อ้าวรัชดา มาเร็วมานั่งทำด้วยกันนะ เร็ว
ใช้ได้
มานั่งตรงนี้
อันนี้ค่ะนี่ค่ะ
นะ ฝึกม้วน นะคะ
อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราทำเป็นแล้วเราจะได้เอามาไหว้ศาล นะคะ
สายแล้วสายแล้วจะทันรถไหมเนี่ยอุ้ยสายแล้ว
สายแล้วเหรอลูก ไปเดี๋ยววันนี้พ่อไปส่งพ่อผ่านไปทางนั้นพอดีแม่ไปส่งลูกกัน
ได้พ่อ ไปลูกวันนี้พ่อกับแม่ไปส่งนะ
แม่วันนี้เราไปหาอะไรกินกันไหม
ไปสิพ่อ
กินอะไรดีครับ
ไปกินชาบูไหมล่ะ
ดีไหมลูกชาบูดีไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
ไป
อย่าบอกนะว่าพรที่เราขอไปวันนั้นจะสำเร็จแล้วไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามแค่พ่อกับแม่กลับมารักกันเหมือนเดิมเราก็โอเคแล้ว
รัชดาลงเลยลูก รัชดาตั้งใจเรียนนะลูก
รัชดา เนี่ยเมื่อเช้าเราเห็นพ่อกับแม่เธอมาส่งด้วยอ่ะแปลว่าดีกันแล้วใช่ปะ
พ่อกับแม่ดีกันแล้วอ่ะแถมยังจะพาเราไปกินชาบูอีกด้วยนะ
เฮ้ยคงเป็นเพราะพรที่เธอขอแน่เลยอ่ะฉันก็หวังนะว่าพรของฉันจะเป็นจริงบ้าง
ถ้าเธอขอพรว่าอะไรเหรอเธอขอให้สอบได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะฉันขอเป็นผู้ชาย
ไปเรียนกันดีกว่าปะ
เอาคุยกันก่อนดิ